บางทีอะการอยู่ก่อนแต่งมันอาจจะมีผลกระทบที่เรายังมองไม่เห็นเออใช่ไหมคนที่ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์นี้อะก็ไม่น่าจะมีความคิดแบบนี้อะเข้าใจไหมเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยคือมันแค่เหมือนแบบ เอออห่อหมกไหลไหลตามน้ำอะทุกคนเราก็ดูหนังรักเยอะเกินไงบางทีอะแล้วเราก็เลยแบบเข้าใจความจริงแบบเพี้ยนๆไปหน่อยนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ แล้วก็คือคือก่อนที่เราจะอ่านหนังสือเล่มนี้ก็แบบแอบเห็นด้วยกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยแบบพออ่านหนังสือเล่มนี้ก็เลยแบบว่ามันช็อกช็อกนิดนึงอะแต่แบบเราคิดว่าคนที่ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์นี้อะก็ไม่น่าจะมีความคิดแบบนี้อะเข้าใจไหมเออแล้วเราก็เลยคิดว่าเอออยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันสิ่งที่เราอาจมองข้ามของการอยู่ก่อนแต่งในสังคมโลกปัจจุบันนะที่หลังจากมันมีเออถุงยางอนามัยใช่ป่ะแล้วก็มีการแบบว่าปฏิวัติเรื่อง เกี่ยวกับเพศอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบมีความเท่าเทียมกันสิหรือว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยมันเป็นความโรแมนติกแล้วก็มีหนังรักที่แบบมาเป็นร้อยร้อยเรื่องอ่ะซึ่งในเด็กตอนเด็กๆอ่ะที่เราแบบเคยดูหนังรักอ่ะที่มันจะแบบเป็นอาการแบบว่านางเอกอ่ะอาจจะแบบแกล้งแต่งงานกับพระเอกอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบต้องไปอยู่ก่อนแต่งแล้วก็เกิดความรักอะไรกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าแบบเราก็ดูหนังรักเยอะเกินไงบางทีอะแล้วเราก็เลยแบบเข้าใจความจริงแบบเพี้ยนๆไปหน่อยนะคะทุกคนเราก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้กัน ว่าเออบางทีอะการอยู่ก่อนแต่งมันอาจจะมีผลกระทบที่เรายังมองไม่เห็นเออใช่ไหมเพราะว่าแบบเรายังไม่ได้อยู่เราจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมแต่ว่าเออเรื่องนี้เขาก็เออเล่ามาดีนะคะว่ามีผลกระทบอะไรบ้างที่ทำให้เราควรนึกก่อนที่เราจะไปอยู่ก่อนแต่งมันง่ายอย่างที่เราคิดหรือเปล่าอย่างแรกนะคะเขาก็แบบพูดมาเลยการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่ามันจะป้องกันการหย่าได้ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือมันไม่ได้ป้องกันการหย่าคือมันไม่ได้ช่วยให้แบบว่าเออคนเราหย่าน้อยลงเลยเพราะว่าเนี่ยแล้วทำไมทำไมมันถึงไม่ได้ป้องกันการหย่าแล้วมันอาจจะทำให้มันแบบแย่กว่าที่เราแบบแต่งไปเลย อย่างแรกที่เขาเสนอคือบอกว่าคือมันเป็นการที่แบบเราไหลตามน้ำอ่ะคือการที่เราอยู่ก่อนแต่งมันเหมือนเราไม่ได้ตัดสินใจที่เราแบบตั้งใจจะแบบอยู่กับคนนี้อะไรเงี้ยเหมือนเราแค่แบบอ่าลองลองก่อนแบบเทสก่อนเทสของอะไรแบบเนี้ยทุกคน เออมันเหมือนเป็นการแบบมันเหมือนเป็นการแบบลองของใช่ปะแล้วทีเนี้ย มันเป็นอาการแบบเออมันง่ายดีมันสะดวกแล้วมันก็ประหยัดใช่ไหมเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็แบบไม่ต้องมีแบบสองห้องต้องจ่ายค่าเช่าสองห้องอะไรเงี้ยก็อยู่แค่ห้องเดียวแล้วก็ค่ากินอะไรมันก็ด้วยกันอะมันก็สะดวกกว่าใช่ปะแล้วอารมณ์แบบวัยยี่สิบอะที่แบบกำลังคึกคะนองนึกภาพออกปะคือแบบอยากเที่ยวอยากคอนเสิร์ตอยากอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะที่มันดูสนุกอะแล้วแบบเออถ้ามีคู่มันก็น่าจะสนุกกว่าเดิมอีกนะอะไรอย่างนี้ เราก็จะไปคิดถึงแต่ด้านนั้นไง แต่เราจะแบบไม่คิดถึงด้านซีเรียสบ้าง อย่างเช่นแบบว่าการที่เราแบบต้องเก็บเงินไว้เกษียณ หรือการที่เราต้องเก็บเงินแบบให้ลูกเรียน หรือการมีลูก หรือว่าการตื่นนอนตอนกลางคืนที่แบบต้องแบบไปดูแลลูกอะไรเงี้ย คือเรายังแบบไม่ได้คิดเรื่องนั้นไง แล้วก็การที่เราต้องไปเยี่ยมญาติอีกฝ่ายหนึ่งในวันหยุดอะนึกภาพออกปะคือทุกอย่างเนี้ยมันจะดูเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องของผู้ใหญ่ใช่ปะเรื่องซีเรียส แต่ว่าตอนที่เราอยู่ก่อนแต่งอะเราก็อาจจะแบบคิดแค่ว่าเออเราได้อยู่ด้วยกันแบบกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกสนุกแล้วเรายังแบบไม่ได้แบบว่ามั่นใจที่จะยอมรับแบบความรับผิดชอบตรงนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยสรุปให้ประมาณว่าการที่เราอยู่ก่อนแต่งเนี่ยมันแบบไม่มันเหมือนขาดความมั่นคงอะเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้แบบว่าทุ่มเทเพื่อที่จะมาจุดนี้อะนึกภาพออกไหมคือเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยคือมันแค่เหมือนแบบ เอออห่อหมกไหลไหลตามน้ำอะทุกคนแบบมันไม่ได้แบบทุ่มเทหรือตั้งใจที่มันจะมาเออแบบใช้ชีวิตร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือสิ่งที่นักเขียนเขาได้เสนอไว้นะคะ ข้อที่สองคือหุยอันนี้คือแบบ คือดีมากๆแบบดีมากเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นเรื่องของการผูกมัดอะ เออแบบ คือตอนแรกที่เราแบบว่าอยู่อะไรเงี้ยอยู่ก่อนแต่งเราก็คิดว่าเออเราก็ลองดูอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เหมือนเราแค่เราต้องลองก่อนหรือเปล่าเราถึงจะรู้ว่าเราจะเข้ากับคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการผูกมัดอย่างหนึ่งอะถ้าเทียบกับทางเศรษฐศาสตร์แล้วอะมันเรียกว่าแบบเป็นการผูกมัดของผู้บริโภค แบบนึกภาพการที่เราแบบไปสมัครบัญชีของบัญชีเออธนาคารหนึ่งไว้อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย บัญชีนั้นอะเราก็แบบได้ทำการจดทะเบียนเราก็ได้ทำการแบบเอาเงินไปเข้าอะไรเงี้ยคือเราแบบมีความยุ่งยากบางอย่างอะนึกออกปะทำให้เราอะเออขี้เกียจจะต้องแบบทำไมต้องย้ายธนาคารอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราอะลงทะเบียนกับธนาคารนี้แล้วเราเปิดบัญชีแล้วเราเอาเงินไปใส่แล้วเราทำแบบ เออเซ็นเอกสารอะไรเยอะแยะนิดหน่อยให้มันดูยุ่งยากใช่ปะทุกคนเออการที่เราแบบไปอยู่ก่อนแต่งก็เหมือนกันคือเราจะมีความยุ่งยากอะที่แบบเราต้องผ่านมันไปใช่ปะแล้วเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกผูกมัดอะเออแล้วเขาก็เปรียบเทียบให้เหมือนกับว่า มันเป็นแบบดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นในปีที่สองอะทุกคนแบบตอนแรกอะเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีต้นทุนอะคือต้นทุนของสิ่งที่เราแบบลงไปอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมกับการที่เราจะแบบเออไปใช้ชีวิตอยู่กับใครอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันแบบไม่ได้เป็นจริงจังอะแต่ว่าคือมันก็ลงทุนเหมือนจริงจังอะนึกภาพออกปะเออคือเราลงทุนไปแล้วอะทุกคนเราก็จะรู้สึกว่าเราแบบไม่อยากขาดทุนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งสิ่งที่เราต้องลงทุนคืออะไรคืออย่างเช่นแบบเฮ้ยเราลงทุนแล้วเราแบบผูกมัดเรามีเฟอร์นิเจอร์ร่วมกันอย่างเงี้ยเรามีหมา เรามีหมาให้เลี้ยงด้วยกัน เรามีแบบเรามีกลุ่มเพื่อนเดียวกัน เรามีกิจกรรมร่วมกันแล้วอ่ะ เออ มันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะเลิกยากใช่ปะทั้งทั้งที่แบบว่าจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าคนเนี้ยแบบไม่ได้เหมาะกับเราใช่ปะ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเลิกยังไง เพราะว่ามันดูแบบทุกอย่างมันดูผสมผสานไปแล้วแบบ เออ เราเหมือนลงทุนกับเขาไปสักพักแล้วอ่ะ เออ แต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเราไม่ได้แบบเสียอะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือถ้าเราไปมันก็คือมันก็ต้องมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งอยากจะจบไว้ด้วยคำนี้ที่เขาพูดไว้แล้วมันแบบโอ้ยมันดีมาก เขาบอกว่าการคบใครสักคนเพียงเพราะคิดว่าบางทีเธออาจจะเป็นคนที่ใช่ ย่อมไม่มั่นคงเท่ากับการคบเพราะเธอคือคนที่ใช่ เออ ความแบบว่าผู้หญิงอะนึกภาพออกไหมมันก็ต้องแบบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มั่นคงแล้วทีนี้เขาก็เลยนักเขียนคนนี้เขาก็ฝากไว้นะคะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจอยู่กับใครสักคนเนี่ย นอกจากมันไม่ได้ป้องกันการหย่าร้างนะ มันอาจจะทำให้เรามีชีวิตที่ขมขื่นเพิ่มโอกาสที่เราจะเหมือนแบบใช้เวลาแบบจมอยู่กับ คนคนนี้นานเกินไปด้วย เพราะว่าอย่างแบบว่าในในเรื่องเนี้ยเขาก็ยกตัวอย่างมาใช่ป่ะว่าเขาก็ยกตัวอย่าง case study ที่เขาเจอมา คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นคงแบบทางด้านการเงินแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะแบบเหมือนมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนผู้ชายก็จะแบบว่าออกแนวแบบเป็นนักดนตรีมีศิลปะอะไรเงี้ยคือยังแบบยังไม่พร้อมอ่ะก็ยังแบบสนุกกับวัยยี่สิบอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะเออซึ่งมันแบบผู้หญิงมันก็แบบต้องการจะแบบจริงจังจริงจังอะไรเงี้ยส่วนผู้ชายมันก็แบบไม่มีงานประจำไม่เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบยังเล่นดนตรีต่อไปอะไรเงี้ยคือผู้หญิงมันก็แบบตอนสุดท้ายก็คือแต่งงานกันไปจนแบบมันคบกันไปหลังแต่งงานหกเดือนนะ <laughs> บอกว่าไม่เอาแล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าแบบทุกอย่างคือผู้หญิงต้องทำเองหมดเลยเพราะว่าอย่างงานแต่งเนี้ยผู้หญิงก็ต้องพยายามจัดเองใช่ไหมแล้วทีนี้ตอนสุดท้ายเขาก็เลยมาหานักจิตวิทยาคนนี้แล้วเขาก็บอกว่า เหมือนที่เขาอ่ะแบบไม่กล้าที่จะเลิกอ่ะก็เพราะว่าเขาอ่ะได้เสียเวลาแบบวัยยี่สิบไปแล้วอ่ะคือตอนที่เขาเริ่มคบกับผู้ชายคนนี้มันก็แค่ยี่สิบกว่าใช่ไหมแต่ว่าตอนตอนหลังอ่ะที่เขาแบบคบไปสามปีห้าปีเออมันกลายเป็นว่าเขาอายุสามสิบแล้วทีนี้พอสามสิบแล้วอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าโหแบบ เราตั้งสามสิบแล้วนะแล้วเราจะเลิกเหรอแล้วเราจะเริ่มใหม่อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันจะรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมนักเขียนเขาก็เลยฝากไว้ประมาณว่าคือการที่เราแบบว่าเข้าไป ในวัฏจักรแบบอยู่ก่อนแต่งอะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบผู้ชายเขาไม่ได้จริงจังมากพออย่างงี้ใช่ปะเออมันก็จะกลายเป็นว่าเรา จมอยู่ในกองทรายดูดที่มันออกได้ยากเออเขาเปรียบเทียบว่าอย่างนั้นนะคะการรีวิวเล่มนี้เลยที่เราอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลยนี่ชื่อว่า The Defining Decade นะคะตลอดชีวิตจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดอย่างไรในวัยยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่นักจิตวิทยาอยากบอกให้คุณรู้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่เขาก็รู้สึกว่าเออในวัยแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย เป็นวัยที่เหมือนแบบเราก็แบบก้าวข้ามออกมาจากมหาลัยแล้วใช่ไหม แล้วแบบคนเราก็จะมีความคิดอะไรที่ยังแบบงงๆอ่ะ คือไม่รู้จะไปทางไหนในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาเขียนว่าเออแบบคนในวัยนี้มันมีปัญหาอะไร แล้วแบบสิ่งที่เขาคิดมันสามารถแบบมีผลกระทบกับเขาในอนาคตยังไง คือข้างหลังอ่ะคือน่าสนใจมากๆอ่ะ เขาบอกว่าจากประสบการณ์การให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตมานานหลายสิบปี ค้นพบว่าช่วงวัย ยี่สิบ เนี่ยไม่เพียงจะเป็นวัยก่อร่างสร้างตัว แต่ยังเป็นวัยที่กำหนดชีวิตที่เหลือของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรักเงินทองหรือครอบครัวก็ตาม เขาก็เลยรวบรวมบทเรียนทั้งหมดเนี่ยมาเขียนไว้แล้วก็เพื่อให้คนน่ะจะได้ไม่ตกหลุมพรางความคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ ตัวอย่างเช่น การคบหาดูใจนานๆ อาจทำให้ชีวิตคู่พังได้ เออ <laughs> น่าสนใจปะ แบบทำไมอ่ะ ทำไมคบหานานๆ แล้วทำไมถึงชีวิตพัง ความสำเร็จเรื่องงานไม่ได้เกิดจากคนใกล้ชิด แต่มักจะเกิดจากคนที่คุณไม่สนิทด้วย อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนอื่นวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือแบบพออ่านแล้วแบบสงสัยมากอะ แล้วมันก็เลยต้องซื้อแล้วไงทีเนี้ย <laughs> ถ้าคุณรู้สึกมั่นคงกับงานที่ทำอยู่ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนงานแล้ว เออ <laughs> มั่นคงแล้วทำไมต้องเปลี่ยนงานด้วย เออ อย่าเชื่อคำพูดที่ว่าจงใช้ชีวิตให้เต็มที่ เออ <laughs> ขัดกับทุกความเชื่อที่ฉันเคยมีมาก่อนนะคะทุกคน เออ ฉันก็เลยแบบ เฮ้ย มันต้องมีการล้างสมองสักหน่อยแล้วแหละกับเล่มนี้ คือหนังสือเล่มนี้เขาจะเขียนโดยการที่นักจิตวิทยาคนนี้เขาก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างใช่ไหม แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวออกมา แล้วก็เขาเรียกอะไร คือเขาก็ต้องการจะพูดไอเดีย แต่ว่าเขามีแบบตัวอย่างที่มันเป็นคนอะ คนจริงๆอะ ว่ามันเป็น case study ว่าคนเนี้ยเขาเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เลยนะ เออ แล้วเขาตัดสินใจยังไง แล้วเขาแบบเปลี่ยนการตัดสินใจยังไง แล้วชีวิตเขามันดีขึ้นแบบไหนอะไรเงี้ย โอ้โห อ่านแล้วโดนล้างสมองทันที ของ Meg J นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด follow page Araya Story แล้วก็ YouTube Araya Psk